กราบสวัสดีนะผมจะทำเป็นเกมที่มีชื่อว่า Anime Guardian โอวันนี้ผมเราจะมารีวิว 4 ตัวละครใหม่ครับผม เริ่มจากตัวแรกครับผม Aurora Fil Featuring Aurora แล้วทำไมอันนี้มันขึ้นมาตลอดเลยวะเนี่ย ไม่เข้าใจ โอเค ต่อไปครับผม Power อ้าว Power Bot Devil ต่อไปครับผม ตัวที่สามผมน้องฉลามจาก Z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  เฮ้อ Z Z Z เออ เอลิโจ และตัวสุดท้ายผมเดนจิ Dark เออ Dark Devil Dark Chainsaw Devil โอ้โหหล่อโอเคก็จะมีโอ้ Guardian สองตัว ไม่ มันคือตัวเดียว ไอ้ที่นี่ Heaven แล้วก็ Sacred สองตัวนะ เดี๋ยว เอลินโจผมขอ up level นิดนึง ยัดเลยสองพอ อีกสักสองโอเค ตันละอะไรอย่าลืมกดไลค์กดตามแล้วก็ไปดูกันเลยปะเอาล่ะตัวแรกครับผม นั่นคือฟิชลีนออโรราเนาะเป็นตัวแรกอันนี้ปรับเป็นFast Wave ธรรมดาเนาะเพื่อให้มันรีวิวได้ง่ายดีเนาะฟิชลีนออโรราผมเรามาดูที่ passive มันก่อนครับผม passive แรกครับผม Loop of Eternity ก็คือเมื่อไอตัวเฮียเนี่ยฟิชลีนออโรราเนี่ย มันโดนบอสฆ่าผมโดยการดีดนิ้วเอยหรือว่าจะโดน skill เอยเนาะมันจะย้ายมอนครับผมไปตรงจุดเริ่มต้นของบอส และทำให้ไอฟิตลีนนี่เลือดกลับมาเต็มอีกครั้ง โอ้โห โกงมากนะ ไอ้เหี้ย Loop of Eternity ไอ้เหี้ยแล้วบอสทำบอสมันยิงรัวๆ เรียบร้อยฮะ ไอ้เหี้ยบอสไม่ได้เดิน <laughs> ถือว่าอะไรที่โกงมากเลยทีเดียวแล้วสำหรับ Loop of Eternity ต่อไปผม Reality Revive ครับผม เมื่อโจมตีครับผมจะ ใครทักมา โอเค เมื่อโจมตีครับผมในถ้ามันอยู่ในระยะเนาะมีโอกาส 2%ครับผมที่มันจะคิดฮะ Recreate Enemy HP เหรอ Random Setting เดี๋ยวนะ มันหมายความว่าไงวะ คือสามารถคำนวณ <laughs> เอ้ย กูงงว่ะ อันนี้คือคำนวณ HP ของศัตรูเหรอ โดยตั้งค่าแบบสุ่มระหว่าง 1 คูณ 1.25 เท่าถึง 3 เท่า คือยังไงอ่ะ กูงง อันนี้กูไม่เข้าใจฮะ ใครอ๋อหมายถึงแบบสามารถแบบคำนวณแบบให้มันต่ำต่ำเลือดแบบต่ำกว่าเดิมได้เหรอ ประมาณนี้ไหมไม่แน่ใจว่ะ เออ ต่อไปครับผม Divine Reflection ครับผม เมื่อบอสโจมตีครับผม จะทำการสะท้อน สะท้อนกลับเหรอ ใช่ไหมสะท้อน damage กลับ เป็นการ knock back ก็สะท้อนกลับอะนะ เท่ากับที่มันตีตีเรา อ๋อ ก็คือมันตีเรามา100เราก็สะท้อนกลับไป100อะไรประมาณนี้ไหมเออ เอ้ยดีนะ ดีดีดี แล้วก็ skill อันนี้น่าจะเป็น passive อันสุดท้ายเนาะ Eternal Blessing ไม่สามารถโดน stun ได้แล้วก็บวก buff damage 33%ใช่ไหม33% damage ให้แก่คนให้แก่พันธมิตรรอบข้างอู้ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโกง เอ้ย มันก็นับว่าเป็นตัว buff ตัวหนึ่งได้ทั้ง buff และ damage ไอ้เหี้ยเออเออเออเอยโยเอโยเอโยกูว่ากูต้องอัปเกรดได้แล้วเนาะ เออ มามามาแล้วก็มี skill ulti อีกเนาะ cooldown 100 วิ อ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน อัพก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะแตกเอา โอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเรื่อง ulti โอเคมาเนาะ อัพวางขั้นต้นแล้วผมวาง 7,500 เนาะ damage 104,700 cooldown 3.6 วิ ระยะ 66.3 อัปเกรดขั้นต่อไปเป็นขั้นที่ 2 ผม ใช้เงิน 7,500 กดไป บึ้ม damage เพิ่มเป็น 348,200 ผม cooldown 3.6 วิ ระยะ 79.6 ครับผม ใช้เงินอัปเกรด 15,000 เพื่อเป็นขั้นที่ 3 ไม่ไม่ดิมันต้องอัพขั้นที่ 2 เมื่อกี้ขั้น 1 เออ เพราะเนี้ย อันนี้ขั้น 1 เนี่ย มันเขียนอัปเกรด 1 ไอ้เหี้ยกูเมาอะไรเนี่ย เออ มา อัปเกรดขั้นที่ 2 ผมใช้เงิน 15,000 เนาะ damage เพิ่มเป็น 696,400 cooldown 3.6 วิเท่าเดิมก็คือ เออ ก็เท่าเดิมแหละ ระยะพอผมเป็น 86.2 กดไป จึก อัปเกรดขั้นที่ 3 ผมใช้เงิน 18,750ครับผม damage เพิ่มเป็น 1 ล้าน cooldown เท่าเดิมครับผม แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 92.8 กดไปอีก จึกโอ้เริ่มแรงขึ้นแล้ว เริ่มแรงแล้วเริ่มกว้างขึ้น อัปเกรดขั้นที่ 4 ครับผม damage เพิ่มเป็น1ล้าน4แสนครับผม cooldown เท่าเดิม ระยะเพิ่มเป็น 99.5 ใช้เงิน 22,500ครับผม กดไปจึกโอ้ต่อไปครับผม อัปเกรดขั้นที่ 5 ผมใช้เงิน1ล้าน7 1ใช้เงิน 26,250 เริ่มเมาแล้วเนี่ย กูจะเอาอันนี้ก่อนหรือเอา damage ก่อน เออ ใช้เงินครับผม 26,250ครับผม damage เพิ่มเป็น1ล้าน7แสนครับผม cooldown เท่าเดิมระยะ 106.1 โอ้โห จึก ต่อไปผมมีการเปลี่ยนท่าเล็กน้อย อัปเกรดขั้นที่ 6 damage เพิ่มเป็น1ล้าน9แสนครับผม cooldown เท่าเดิม ระยะเพิ่มเป็น 112.7 ครับผม แล้วก็เปลี่ยนท่าเป็นสคริปต์พุตูเรีย ใช้เงินอยู่ที่ 30,000 กดไปจึกโอ้ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 7ครับผม ใช้เงินอยู่ที่ 33,750ครับผม damage เพิ่มเป็น 2 ล้าน cooldown ลดเป็น 2.9 วินาที ระยะเป็น 132.6โอ้โอเค กดไปเลย จึกโอ้ตีเป็น circle แทนไลน์ว่ะ ก็โอเคนะ ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 8นะผม ใช้เงิน 37,500ครับผม cooldown 2.9 damage เป็น2ล้าน2แสน ระยะ 139.2 กดไปอีก จึกโว้วต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 9 ผมใช้เงินอยู่ที่ 41,250ครับผม damage 2ล้าน3แสน cooldown เท่าเดิม ระยะเพิ่มเป็น 142.5 กดไป จึก อัปเกรดขั้นที่ 10ครับผม ใช้เงิน 45,000ผม damage เพิ่มเป็น2ล้าน4แสนผม cooldown เท่าเดิม ระยะเป็น 145.9 จึก อัปเกรดขั้นที่ 11 ครับผม damage เพิ่มเป็น2,600,000 cooldown 2.9 ระยะ 165.8 ใช้เงิน 10 48,750 เนาะ กดไปเลย โอเค ขั้นสุดท้ายโอ้โอเคแล้วนะ เออ วงแบบ วงแบบทั้งวงอะ <laughs> ทั้งที่เนี่ยแหละ โอ้โห แม่งโคตรโกงเลย โอ้โห ถือว่าดีมาก ถือว่าดีมาก ส่วน skill กดครับผม cooldown 100 วิครับผม เมื่อใช้ครับผมพันธมิตรทั้งหมดที่อยู่ในระยะฮะจะถูกแปลงเป็นพลังโจมตีของเฟอร์ทรีน โจมตีเพิ่มพลังโจมตี 5%ต่อหน่วยสูงสุด 500%เนาะ ของพลังโจมตีทั้งหมด จากนั้นศัตรูทั้งหมดทั้งหมดใน map เนี่ย จะโดนเท่าไหร่วะเนี่ย เพียงครั้งเดียวเพิ่มพลังอ๋อโจมตีเพียงครั้งเดียว เออโจมตีเพียงครั้งเดียว กูเล่ากูอธิบายเข้าใจยากไหม <laughs> จะโจมตีเพียงครั้งเดียวทั้ง map เออ เพิ่มพลังโจมตีของเฟเทลีนบวก 555%ไม่เพิ่มพลังโจมตีฮะเพิ่มพลัง เอ๊ะ กูงงว่ะ คือ does not amplify self damage เพิ่ม damage ให้ตัวเอง 555%แต่ไม่ amplify คือมันไม่อยู่ถาวรไหมหรือว่ามันแบบมันไอ amplify นี่แปลว่าอะไรกูลืมไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นแหละนะ ก็ลองกดดูเราก็จะรู้เอง ถ้าเราเปิดเอฟเฟกน่าจะไม่เป็นไรใช่ไหมยังไม่อ่าน Visual Effect นะขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ว้าวโคตรสวย แล้วถ้าเรากด โอ้โห cooldown ไหนไหนไหนดาขอกดตัวหน่อย เพิ่มเป็น12,500,000ใช่ใช่ เป็น damage ที่ใช้ skill นะจะไม่ถาวร จะไม่ถาวร เออ โอเค เข้าใจได้แล้วนะ เออ งงตั้งนาน does ไม่เพิ่ม damage ให้ตัวเองคืออะไร คือแม่งเขียนเพิ่ม damage 555%แต่แม่งเขียนวงเล็บไว้ว่าแม่งไม่เพิ่ม damage อ๋อ ก็คือถ้ากด skill อ่ะมันเพิ่ม damage แต่ถ้า skill หมดเมื่อไหร่มันก็ damage เท่าเดิม โอเค เข้าใจได้ ต่อไปผมเรามาดูตัวต่อไปกันมั่ง นี่เลย วางขั้นต้น 3,000 นั่นก็คือ power ผม bot demon มี skill กดด้วย เดี๋ยวค่อยพูดถึง เอาละมีอัพกี่ขั้นเนี่ย 11 ขั้นเหมือนเดิมไหม11 ขั้นเหมือนเดิมเนาะ เอาละขั้นที่ 1 ครับผม ขั้น0อัปเกรด0 damage 85,500ผม cooldown 3.6 วิระยะ 62.4 ครับผม ต่อไปอัปเกรดขั้นที่ 1 ครับผมใช้เงินอยู่ที่ 3,000 damage เพิ่มเป็น 213,700ผม cooldown เท่าเดิมระยะ 74.8 กดไปจึก ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 2 ครับผม ใช้เงินอยู่ที่ 6,000ผม damage เพิ่มเป็น 427,400 cooldown เท่าเดิมครับผมระยะ 81.1 กดไปอีก จึก ต่อไปผม damage อัปเกรดขั้นที่ 3 ผม damage เพิ่มเป็น 641,100ครับผม cooldown เท่าเดิมระยะ 87.3 ใช้เงินอยู่ที่ 7,500 กดไป อัปเกรดขั้นที่ 4 ครับผม ใช้เงินอยู่ที่ 9,000 damage เพิ่มเป็น 854,800ครับผม cooldown 3.6 วิ ระยะ 93.6 กดไป ใช้เงินตั้ง 9,000 เออ อัปเกรดขั้นที่ 5 ครับผม damage เพิ่มเป็น1,100,000ครับผม cooldown เท่าเดิมระยะ 99.8 ใช้เงินอยู่ที่ 15,000 กดไปอีกเจิกหนึ่ง มีการเปลี่ยนท่าผมในอัปเกรดขั้นที่ 6 ครับผม damage เพิ่มเป็น1,200,000ผม cooldown เท่าเดิมระยะ 106 ใช้เงินอยู่ที่ 12,000 และเปลี่ยนท่าเป็น Blood Cold กดไปว้าว กูมันมีปิดเอฟเฟกต์เฉพาะตัวไหมกูอยากปิดตัวหนึ่งและเปิดตัวหนึ่ง ไม่มีอ่ะ ปิดตัวหนึ่งแล้วเปิดตัว <laughs> ไอ้เหี้ยกูอยากเห็นแต่ละตัวอะไรประมาณนี้ เออ ไม่ได้เนาะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นขายไปเลยแล้วกัน อ่ะ มา ขอดู skill หน่อย เป็นการพุ่งอู้เอ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้สวยอยู่ โอเค มา ต่อไปผมอัปเกรดที่ 7ครับผม ใช้เงิน 13,500ครับผม damage เพิ่มเป็น 931,900 cooldown ครับผมเป็น 3.2 วิ ระยะเป็น 124.7ครับผม กดไป จึก ว้าว ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 8ครับผม ใช้เงิน 15,000 แม่งจะหลุดตลอด damage เพิ่มเป็น 996,200ผม cooldown เท่าเดิม ระยะเป็น 131 กดไปใช้เงิน 15,000เออ ต่อไปผม damage เพิ่มเป็น1,100,000ผม อัปเกรดขั้นที่ 9 cooldown เท่าเดิมระยะ 134.1 ใช้เงิน 16,500 กดไป โอ้ อัปเกรดขั้นที่ 10ครับผม damage เพิ่มเป็น1,100,000ครับผม cooldown เท่าเดิมระยะเป็น 137.2 ใช้เงิน 18,000 จึกไปอีก อัปเกรดขั้นที่ 11ครับผม damage เป็น1,200,000 cooldown เท่าเดิมระยะเป็น 155.9 ใช้เงินอยู่ที่ 19,500 จึกกดไปอู้ค่อนข้างโอเคนะทั้งอู้ทั้งนี้อีกแล้ว ทั้งวงวงทั้ง map อีกแล้วสุดยอด เอาล่ะ มาที่ passive กันบ้างครับผม passive ของ Power เนาะ passive ของ Power ผม Crimson Surge อ่านถูกไหม Crimson Surge เมื่อบอสครับผมปรากฏตัวและ HP มันสูง สูงสุดเหรอ ไม่สิ สูง1เกิน 1B เนาะความเสียหายของไอ้ power พลังจะเพิ่มขึ้น 200% damage จะเพิ่มขึ้น 200%เลยเหรอ อุ้ย น่าสนใจ แต่ว่าบอสตอนนี้มันยังไม่เกิน 200%เนาะ เพราะว่ามันเป็น Infinity ที่ยังหลักล้านอยู่ ยังไม่หลักพันล้าน ต่อไปครับผม Blood Overflow เออ ใช่ เลือดแม่งยังหลักล้านอยู่จริงๆด้วย Blood Overflow ครับผม ทุกครั้งที่ศัตรูในแผนที่ได้รับ ผลกระทบจากเลือดออกก็คือติดสถานะเลือดออกเนาะพลัง ความเสียหายเหรอไม่ใช่ไหม คือเลือดออกจะ damage แรงขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมกูอ่านถูกไหม เออเลือดออกน่าจะแรงขึ้น 1% damage สูงสุด 444% damage โอ้โห เฮ้ยแม่งก็แข็งแกร่งเลยงี้ ถ้ากูเข้าใจถูกอะนะ น่าจะติดเลือดแรงขึ้น ยิ่งมีตัวติดเลือดมันก็จะติดเลือดแรงขึ้นไปอีกโอเคถือว่าดีถือว่าดี ต่อไปครับผม มาตัวต่อไปกันเลย น้องฉลาม วางหัวละวางนี้โอเคน้องฉลามเนาะนี่น้องฉลาม อ๋อมี skill กดอีกแล้ว passive ค่อยอ่านมาวางขั้นต้นครับผม 2,100 damage อัปเกรดสูงครับผม 61,900 cooldown 4.4 วิระยะ 57.4 ครับผม ใช้เงินอัปเกรด 2,100 เพื่อเป็นอัปเกรด 1 กดไป อัปเกรด 1 ครับผม damage อยู่ที่ 154,700ครับผม cooldown 4.4 เท่าเดิมระยะเป็น 68.8 อัปเกรดขั้นที่ 2 ครับผมใช้เงินอยู่ที่ 4,200 ครับผม damage เพิ่มเป็น 39,500 cooldown เท่าเดิม ระยะเป็น 74.6 กดไป จึก ต่อไปครับผมอัปเกรดขั้นที่ 3 ครับผม damage เพิ่มเป็น 464,200ครับผม cooldown 4.4 วิระยะเป็น 80.3 ผมอัปเกรดใช้เงินอยู่ที่ 5,250 กดไปอีกจึก อัปเกรดขั้นที่ 4 ครับผมใช้เงินอยู่ที่ 6,300 ผม damage เพิ่มเป็น 619,000 ครับผม cooldown เท่าเดิมระยะ 86.1 กดไป ใช้เงิน 6,300 อัปเกรดขั้นที่ 5 ผมใช้เงินอยู่ที่ 7,350 ครับผม damage เพิ่มเป็น 773,700 ครับผม cooldown เท่าเดิมระยะ 91.8 กดไป อัปเกรดขั้นที่ 6 ครับผมใช้เงินอยู่ที่ 8,400 ครับผม damage เพิ่มเป็น 835,600 cooldown เท่าเดิมระยะเป็น 97.5 อู้ ใช้เงิน 8,400 เลย ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 7 ครับผม ใช้เงินอยู่ที่ 9,450 ครับผม damage เพิ่มเป็น 897,500 cooldown 3.7 วิระยะ 114.8 เปลี่ยนท่าเป็น Shark นามิ กดไป ว้าว circle ที่ใหญ่ขึ้น อัปเกรดขั้นที่ 8 ผมใช้เงินอยู่ที่ 1,500 ครับผม damage เพิ่มเป็น 959,400 cooldown 3.7 วิระยะ 120.5 ใช้เงิน 1,500 ก็ถือว่าโอเคนะค่อนข้างถูกกดไป โอเค ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 9 ผม damage เพิ่มเป็น 1 ล้านผม cooldown เท่าเดิมระยะ 123.4 ครับผมใช้เงิน 11,550 กดไปจึก อัปเกรดที่ 10 ครับผม damage เพิ่มเป็น1 ล้าน 1 แสนผม cooldown เท่าเดิมระยะเป็น 126.2 ใช้เงิน 12,600 กดไปอีกจึก อัปเกรดขั้นสุดท้ายผมขั้นที่ 11 damage เท่าเดิมผม1 ล้าน 1 แสน cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มเป็น 3.4 กดไปจึก ประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ วงค่อนข้างโอดีเลย ดีระดับหนึ่งเลยอ่ะ เออ ต่อไปมาที่ passive ครับผม passive แรกครับผม Frost Mark อ่านถูกปะวะ อ่านถูกแหละ Frost Mark เมื่อศัตรูถูกโจมตีครับผมก็คือเมื่อตัวเราโจมตีเนาะ critical ของไอตัวเนี้ยเลนโจจะติดเครื่องหมายน้ำแข็งเป็นเวลา 10 วินาที และการโจมตีครั้งต่อไปครับผมจะทำเครื่องหมายไว้สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 100%และรับประกันการโจมตีติด critical ว้าวมีการติดคริเกิดขึ้นด้วย สุดยอดจริงๆเลยเนาะคือติดน้ำแข็งแล้วการโจมตีต่อไปทำสร้างเครื่องหมายแล้วก็ตีติดคริอีก 100%ด้วย สุดยอดจริงๆเลย ต่อไปครับผม Killing Tempo โอ้โห ทุกครั้งที่ชื่ออะไรเนี่ย เอลโจโจมตี critical ครับผม เธอจะได้รับ1 stack จะได้รับ1 stack Killing Tempo หมดเวลาหลังจากไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลา 5 วินาทีก็คือ ถ้าไม่เคลื่อนไหวมันก็ stack ก็จะหายเหรอ เมื่อถึง 5 stack การโจมตีครั้งต่อไปจะกลายเป็น Full AOE และสร้างความเสียหายติดคริ 2 เท่า คูณ 2 ให้กับศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ และแช่แข็งเป็นเวลา 2 วินาที ว้าว it's okay guys แล้วกูจะรู้ได้ไงอะว่าอันนี้อันติด อ๋อ มันติด เอ๊ะ เดี๋ยวสองสองไม่ใช่ตัวนี้ ไปไหนละ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งเออ2 วิใช่ไหมติดน้ำแข็ง2 วิ เออสองเท่าเป็นเวลา2 วินาที อุ้ยถือว่าโกงอยู่นะ แล้วเมื่อไหร่มันจะตี AOE อ่ะ นี่เก็บ stack ได้ครบหรือยัง แล้ว stack มันดูตรงไหนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยดูกูแบบเรื่องมากจังเลย แล้ว stack มันดูตรงไหนกันนะ ไม่รู้สิ นั่นสินะ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่อัปเกรด ไม่รู้อ่ะ stack ดูตรงไหน รู้แค่ว่า มา เรามาไอ้ท่ากดกันมัน Front End ครับผม Front End เออ Front End ครับผม cooldown 160วินาทีครับผม เป็นการโจมตีแบบfull แผนที่ใช่ไหมแบบทั้ง map เออ เพิ่มความเสียหายของตัวเองครับผม 444ไม่ 442%และแช่แข็งเป็นเวลา 30 วินาที เป็นการโจมตีเดี่ยว ก็คือโจมตีครั้งเดียวไม่หลายฮิตเนาะ ไหนๆขอเห็นหน่อยกดตรงนี้ก็ได้อ่ะ First End ว้าว ค่อนข้างสวย โอ้โห เสียบตา เสียบตาเลยก็ค่อนข้างดีเนาะสำหรับ เอเลนโจเซตต่อไปครับผม ขอขายแล้วก็วางนี่เลยเดนจิโอ้เดนจิ โอเค มาเดนจิ Dark Chainsaw Devil อัปเกรดขั้นที่0นะผม damage 152,000 cooldown 3.6 วิระยะ 61.2นะวางเริ่มต้น 2,450 ครับผม อัปเกรดขั้นที่ 1 ครับผม ใช้เงินอยู่ที่ 2,450 damage เพิ่มเป็น 380,000คูณ 380,100 โอ้โห มี 100 ด้วย cooldown เท่าเดิมระยะเป็น 73.4 ครับผม กดไปใช้เงิน 2450 จึก โอเค อัปเกรดขั้นที่ 2 ครับผม ใช้เงินอยู่ที่ 4,900 ครับผม damage เพิ่มเป็น 885,600 cooldown เท่าเดิมระยะเป็น 79.6 กดไปใช้เงิน 4,900 อุ้ยทำไม stack มี stack เลือดแบบนี้ด้วย สุดยอด ต่อไปผมอัปเกรดขั้นที่ 3ครับผมใช้เงิน 6,125 ครับผม damage เพิ่มเป็น1,300,000ครับผม โอ้โอไอเฮียเอ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เบอร์คล้ายๆ Berserk Mode เลย อ่ะ รอเวลาสักครู่ ให้skill มันหมดก่อน skill หมดเนาะ อัปเกรดขั้นที่ 3 ผม damage 1,200,000ครับผม cooldown 3.6 ระยะ 85.7 ใช้เงิน 6,125 กดไปเลยจึกโอ้โหแล้วแบบมึงดูดิ ไอ้เหี้ยไอ power ไม่ได้ตีแล้วมั้งเนี่ยทรงนี้ เออ ดีจริงๆเลยต่อไปผมโอ้โหอัปเกรดขั้นที่ 4ครับผม damage เพิ่มเป็น2,600,000นะผม cooldown นั่น ช่างมันละกัน cooldown 2.9 วิระยะ 128.5 ใช้เงิน 7,350ครับผมเป็นขั้นที่ 4 จึก กว่าจะแบบล่างหมดล่างหมดแล้วก็ต้องมันคำนวณใหม่อ่ะกูคำนวณร่างที่มึงเปิด Berserk Mode เลยอ่ะ <laughs> ร่างที่มึงเปิด Berserk เลยเอาดิกูรอมากูรอ <laughs> อ่ะคราวนี้ทำไมมึงช้าฮะ ฮะเร็วเร็วมาสักทีอัปเกรดกันที่ 5 ผม damage 3,400,000ครับผม cooldown 2.9 วิระยะ 137.1 ครับผมอัพและใช้เงิน 8,575 กดไปจึกอัปเกรดที่ 6 ครับผมใช้เงินอยู่ที่ 9,800 ผม cooldown 2.9 ระยะ 145.7 ครับผม damage เพิ่มเป็น3,400,000อ่ะ เปลี่ยนท่าเป็น Chainsaw Berserk จึกโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Full LE เลยโคตรแข็งแกร่งเลยทีเดียว โอเค แล้วก็รอเวลามันเปิด Berserk อีกรอบ ไอ้เหี้ยกูไม่นับ damage ธรรมดาแล้วแม่งขึ้น Berserk ถี่ชิบหายเลย <laughs> มันขึ้น stack Berserk ถี่จัดเลยกูนับ stack Berserk มึงก็ได้เออจริงๆ มารออีกสักกระจึกหนึ่งกระจึกหนึ่งเออ อัปเกรดที่เจอผม damage เพิ่มเป็น3,900,000ผม cooldown เป็น 3 วิระยะ 171.4ครับผมใช้เงิน 1,000 เออ11,025ทำไมต้องมีเศษ25วะ อัปเกรดขั้นที่8ผมใช้เงินอยู่ที่ 12,250ผม damage เพิ่มเป็น4,200,000 cooldown 3 วิ ระยะเป็น 179.9 กดไป จึก อัปเกรดขั้นที่ 9 ผมใช้เงินอยู่ที่ 13,475 damage 4 ล้านเนาะใช่ไหม4 ล้านเมื่อกี้แล้ว ระยะ 2.9 เอ้ย cooldown 2.9 ระยะอยู่ที่ 131.6 เออ กดไปจึก อ่ะ คราวนี้กูรอ คราวนี้กูรอก่อน เดี๋ยวคำนวณผิด ไปเลยลูก แต่มันยังไม่มา รอก่อน ไปเลยลูก จึกไป เออ damage ผมขั้นที่ 10 damage อยู่ที่4ล้าน8แสนผม cooldown 3 วิ ระยะ 188.5 ใช้เงิน 14,700ผม กดไป จึก อื้อหือ อัพขั้นที่ 11ครับผม ใช้เงินอยู่ที่ 15,925 ผม damage เพิ่มเป็น 5 ล้าน cooldown 3 วิ ระยะอยู่ที่ 214.2 กดไปจึกทั้ง map เลยว่ะโหเฮียอะไรเนี่ย มาที่ passive ครับผม แม่งโคตรโกงเลย passive over what the fuck bloody overdrive เออ เมื่อพลังเกิน 30ไอพลังหลอดเมื่อกี้เกิน 30%จะสร้างความเสียหายให้กับตัวเองฮะ ฮะ จะอ๋อ จะเพิ่มความเสีย สร้างความเสียหาย <laughs> จะเพิ่มความเสียหายกับตัวเองครับผม ตามเปอร์เซ็นต์ของพลังที่ได้รับ และบังคับให้การโจมตีทุกครั้งเกิดอาการเลือดออก 15%ปกติจะ 15%อ่ะ แต่ถ้าเกิน 30%อ่ะ ไอพลังเกจมันเกิน 30%แม่งจะเลือดออกแบบการันตีเนาะทันทีอู้ is okay guys is okay ต่อไปต่อไปเลื่อนลง Chainsaw Frenzy ทุกครั้งที่เดนจิโจมตีครับผมจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 3%ก็คือไอเกจเพิ่มขึ้น 3%เนาะสูงสุด 100%การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาสสร้างความเสียหายธาตุความมืดเนาะ 15%และ Critical สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%เมื่อโจมตีบอสไม่สามารถถูก stun หรือได้รับความเสียหายจากการโจมตีโดยตรงของบอสได้ การโจมตีจะสร้างความเสียหาย 1.5 คูณ 1.5 เมื่อโจมตีศัตรูที่มี debuff ใด ๆ ก็ตาม นั่นก็คือถ้าติดสถานะมืดหรือสถานะเลือดไหลหรือสถานะ อะไรพวกนี้มันก็จะ damage เพิ่มเป็น 1.5 เท่าเนาะ อุ้ยโอเคนะ แล้วก็ต่อไปครับผม Berserk Awakening ครับผม โอ้ย Berserk Awakening ครับผม เมื่อ stack 100%นะผม ไอเกจมัน 100%เนาะ จะเข้าสู่โหมด Madness Madness กูอ่านถูกใช่ไหม Madness Mode เออ อ่านถูกแหละ ใช่ แล้วก็เป็นเวลา 15 วินาทีครับผมจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 100%ครับผม ระยะโจมตีเพิ่มขึ้น 40%และ cooldown ลดลง 20%หลังจากเอฟเฟกต์สิ้นสุดลงก็เกจจะเหลือศูนย์ทันทีครับผมก็มีแค่นี้เนาะ โอเค เรามาวางทุกตัวกันก่อน จึก จึก อันนี้วางไปแล้ว เหลือตัวไหนวะ ตัวนี้ สาม สี่ โอเค มี 4 ตัวเนาะ ตัวใหม่ทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็ตัวที่เราขาดไม่ได้ผม โรบิน วางไป เอ๊ะ อ๋อ ยังไม่ตัน จึก ตันแล้ว มาดู damage สิ damage ของ Chainsaw Man นะผม เดนจิร่าง Devil 6,500,000ผม cooldown 3.4 วิระยะ 168.3 เนาะร่างเปิด Berserk ค่อนข้างโอเคเลย ต่อไปครับผม บอท power bot devil damage 7,800,000 cooldown 2.8 วิระยะ 171.5 วู้ต่อไปผมฟิทรีนออโรรา damage 4 ล้าน cooldown 2.6 วิระยะ 182.3 และ เอ๊ะ อ๋อ เดนจิไปแล้ว กูก็งงอยู่ เอ๊ะทำไมกูวางเดนจิได้สองตัว <laughs> ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะสี่ตัว ประมาณนี้ประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเนาะ Damage ดี cooldown ได้ระยะค่อนข้างน่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก ว่าแต่เดนจิกูยังไม่ได้กด ulti ถูกไหม ulti ของเดนจิครับผม Dark Chainsaw Devil แฮมจาก cooldown 165 วินาทีครับผม หลังจากใช้แล้ว บวก 50%โจมตีอ๋อโจมตีศัตรูทั้งหมดบนแผนที่ และเพิ่มความเสียหายบวก 999%ให้ตัวเอง ว้าว กดหน่อยสิ จึกโว้ damage 20 ล้านเลยอะโว้อือหือ เสียบตาอีกแล้ว ค่อนข้างโอเค cooldown ค่อนข้างเร็วอ่ะอู้ถามว่าดีไหมมันก็ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ มันไม่ได้แย่นะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับสี่ตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะเนี่ย เออ วางน้องหลาม วางน้องหลามหน่อย วางน้องหลาม เออสี่ตัวนี้เนาะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย น้องหลาม2,400,000หนึ่งเหรอก็ถือว่าใช้ได้แหละ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจุมัว